ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเส้นชัยนะครับไม่ติดนะครับไม่ติด นะครับพี่ยอดเป็นไงครับติดไหม
ไม่ติดครับ
พี่เปียกเป็นไงครับ นี่ ที่สี่ โอ้โห
เขาเห็นเขาขึ้นมาแล้วกะได้แน่
ครับ นี่
สีฟ้าเพิ่งขึ้นมาที่หลัง
แซงฝรั่งเลย
บรรยากาศ
แซงแซง
ตอนนี้กำลังเรียกดูครับโอ้โห
สีฟ้ามาหมด
ขึ้นมากันนะครับ
พอเห็นเอ้าพี่เปียกมาด้วยอ้าสบาย
แซงแซงฝรั่งได้
อันนี้ประธานชมรมจังหวัดชัยนาทเรานะครับพี่เกษมนะครับนี่ครับอันนี้นายกจุนนะครับนี่นี่อันนี้พี่เปียกนะครับ เลขาเลขาเลขาของนะครับ อันนี้ขาแรงอีกคนหนึ่งนะน้องจี้เรานะครับนี่ นี่ครับบรรยากาศวันนี้ เยอะเลยนะครับ บรรยากาศขึ้นเส้น คนที่ได้ไปของขอก็ดีใจคนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าขึ้นมา นี่ครับอันนี้เซเราครับสุดยอดนะครับตอนนี้ไม่ค่อยปั่นมาแล้วแต่เล่นล้อเดียวหมดแล้วนะครับโอ้โห นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ นะครับพี่น้อง นี่ที่สองนะครับของ เอ หก นะครับที่สองครับเนี่ยสุดยอดครับสุดยอดนะครับ โอเคนะครับพี่น้อง
เขาบอกว่า